ไปกันครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านนะ วันนี้พี่ขอมาเอาจริงนะครับคุณดู ไปแล้วครับ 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 ฉันมาแล้ว ฉันมาแล้วคนดู เอาเรื่อง เอาเรื่องกระเบื้องแตะ ไปกันครับ มาแล้วพี่มาโชว์โหด พี่มาโชว์โหดในนี้น้อง อุ้ยโปเฮ้ยโป โอ้ โปไม่ยุดมือเลยเว้ยเฮ้ย เอ็งสู้ไม่ได้เอ็งอย่าโปสิน้องโอ้แต่ละมือแต่ละดี มันสู้ไม่ได้มันโปอ่ะ มันสู้ไม่ได้มันโปเว้ย ดูดิเก็บไปสอง เก็บไปสอง 2-0 พูนสวัสดิ์ ไปก่อนหนึ่งหัวอุ้ย ฟอร์มเริ่มขึ้นนะ ปีนเป๊ะ โปเฮ้ยมันสู้ไม่ได้มันโปอย่างเดียวเลยว่ะ พี่เริ่มไม่ไหวจะเคลียร์แล้วไปก่อน1 เม็ด มึงอะโดนกูแก้มันโดนผมแก้นะมันโดนพี่แก้เว้ย มันสู้ไม่ได้มันโดนพี่แก้แน่ ไปก่อน1 เม็ด ไปก่อน1 เม็ดน้อง โปโปโปพี่โดนโป มันสู้ไม่ได้มันโปเว้ย ไม่ไหวว่ะ เคลียร์หน่อยน้อง ไป มาครับเจอพี่โชว์โหดเจอพี่โชว์โหด ดูสเต็ปการส่องไกล เองก็โอ๊ยโอ้โปเฮ้ย มันไม่มีออกให้เห็นเล่นเลยอ่ะ โอ้ มันโปไม่หยุดเลยเว้ย เออ ไหวไม่ไหวอยู่แล้วน้องไหวอยู่แล้วเว้ย ไหวกว่านี้ต้องโดมา จะร้องไม่ร้องรุ่นใหญ่รุ่นโกไม่ร้องมันแต่ว่ามันโปน้อง ไหวอยู่แล้วถ้าไหวกว่านี้ต้องโดมาดูเนี่ยมาเนี่ยหิวนะเออจริง เดี๋ยวดูความโหดพี่ ดูความโหด ดูความโหด แค่นั้นแหละ ดูความโหดของพี่แล้วมันจะร้อง ดูเอา พูดด้วยกันเหรอนะ แล้วมันเตรียมศพมันเป็นศพแล้วเดี๋ยวรอดูโอ้ยดูเลยตอนนี้แหละดูนะ โดนกูดิ โอ้ย โอ้ยโดนโปโดนโป โปตุ๋ยมีตุ๋ยโปตุ๋ย เดี๋ยวพี่ขอชาร์จก่อนผมขอชาร์จก่อน พอผมเอาจริงมันเตรียมร่อง ฝากกดไลค์หน่อยเป็นกำลังใจ แล้วแต่ครับ ดูเอาครับดูโชว์โหดเฮ้ยกระสุนจะหมดแล้วเนี่ยกดไลค์ให้หน่อยดีใจคอดูอย่างเดียวเลยว่ะ ดูเอาครับใครบอกว่าไก่อ่ะโทษทีนะไปนอนนะ ดูเอาจริงเนี่ยเจอเอาจริงลองกันใหญ่ ดูเอาจริงดูเอาจริง เอากระโดดไม่ได้ด้วย ตันตันเฮ้อ เจอเอาจริงไงกดไลค์ให้หน่อยดีโอ้ เป็นไรวะไม่กดให้เลยเว้ย เอ้าเนี่ยดูดิโดนตุ๋ย โอ้ยอย่างงี้ไม่นับงี้ไม่นับน้องพี่โดนตุ๋ยน้องพี่ไม่ได้ยินเสียงมันเลยอ่ะพี่ไม่ใส่หูฟังด้วย พี่โหดไหมล่ะ เดี๋ยวกลัวเองจะตกใจไง เดี๋ยวเองจะกลัวเองจะตกใจแบบเฮ้ยพี่โหดจังพี่ตุยเมื่อกี้เนี่ยพี่ยอมไม่เอาไปกระยานกระสุนใหม่น้อง เออเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยปืนด้านเฮ้ยเอาตายเอามันโง่นะมันโดนปืนตัวเองนะ มันโง่มันโดนปืนตัวเองตายนะน้อง มันโง่นะ อันนี้ไม่รู้เนี่ยตึงอ่ะวันเนี้ยมาชัวร์ฟอร์ม ดูสเต็ป ไปแล้ว โอ้ยไม่ไก่หรอกน้องโอ้ย มันปาระเบิดอะไรของมันวะ ไม่ไหวจะเคลียร์ไม่ไก่หรอกน้องของจริง ของจริงเว้ยอยากโดนอะไรเนี่ยไก่เนี่ยมาบอกไก่เฉยเดี๋ยวดู เองคอยดูน้อง เองคอยดูเลย พอพี่เอาจริงเนี่ยก็ร้องฮะไม่ต้องหัวเราะหรอก ก่อนหัวเราะนะกดไลค์หน่อยดิ น้ำใจมีเปล่า มีแต่น้ำจิ้มเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโป มันโปเฮ้ย โอ้สู้ไม่ได้อย่าโปดีวะน้องโอ้ สะค่าไป13แล้วอ่ะตึงไม่ตึงอ่ะ มันโปเฮ้ยมันโปซุ่ม เฮ้ยสู้ไม่ได้อย่าโปสิวะน้อง สวยดู ดูเอาจริงดิพอเลิกเอาจริงก็ร้องกันเออ เอาเขาทำไมล่ะน้องมันโปไง เฮ้ยโอ้โห ดูมันดิ ดูมันดิน้อง โอ้ไม่ไหวว่ะ ไม่เป็นไรน้องเดี๋ยวพี่พอพี่เอาจริงเดี๋ยวก็ร้อง พี่ยังไม่เอาจริง ถ้าพี่เอาจริงอ่ะเดี๋ยวมันร้องกันแค่นั้นแหละฮะ เฮ้ยมึงมายืนอะไรตรงนี้วะ ดูดิฮะ เจอเอาจริงฮะไปนอนบ่อ ดูเอาจริงเฮ้ย ปืนอะไรวะเนี่ย เอามาลองลั่นหน่อย โอ้มันสู้ไม่ได้ดูดินี่หนูช่วยตะบองปรเพชรทุบหัว โอ้ไม่ไหวว่าไม่ไหวไม่ไหวน้อง ไม่ไก่ไม่ไก่โอ้ดูมันคอมเมนต์ดิ ใครคอมเมนต์ไก่เท่ากับแบน เออ เออ ดูเอาโอ้ยแบบ เฮ้ยตึงจังวะ โอ้ยเหี้ยเดี๋ยว โอ้ อะไรวะเนี่ยมันสู้ไม่ได้มันโปรอย่างเดียวดิ เฮ้ยแต่ว่าปืนมันดีอยู่นะ เขาเก่งกว่าไงพี่เนี่ยเก่งกว่าน้องเองอะดูไม่เป็น เออพี่เก่งกว่าเว้ย ไอ้นี่เดี๋ยวมันเจอพี่โชว์โหดเดี๋ยวก็ล่องกันอีกดูสกอร์ดิ19แล้วอ่ะ ยิงตึงไม่ตึงไม่รู้นะไอ้คนยิงเมื่อกี้สกอร์ไม่เข้ากันอ่ะ ก็ดูเอา ดูดิ ดูความเซียนดิเฮ้ยหลัง เฮ้ยเอาเฮ้ย เอากูโดนโป เอา เฮ้ยอะไรวะเนี่ยไม่ได้โปน้องอะไก่น้องสู้พี่ไม่ได้หรอกเนี่ยเดี๋ยวน้องมาเจอ1-1กับพี่ เดี๋ยวพอน้องมา1-1กับพี่เดี๋ยวน้องก็สู้ไม่ได้ อีกคน2-0ว่าเอาแล้วทำไมล่ะเออพี่ตึงไงน้อง ก็พี่นี่แหละ20เองน่ะดูไม่เป็น ของจริงไง เจอของจริงล่องกันเป็นลิง เว้ยโอ้ รหัสอะไรอะไรอะไรคือรหัส อะไรคือรหัส รหัสอะไร รหัสอะไรเนี่ยหลอนอะไรเนี่ยโอ้ แต่ละคอมเมนต์ รหัสอะไร ไม่มี โอ้ รหัสอะไร รู้ว่าเราอะ เฮ้ยเฮียโอ้ดูกูโดนอีกแล้ว เฮ้ยโอ้โดนลุม โดนลุมว่ะ ไม่พูดอะไรแล้วเหรอก็พูดอยู่นะ เราหูหนวกหรือเปล่า โอ้แพ้เลยโอ้ เนี่ยดูดิดูคอมเมนต์ดิ รหัสอะไรเราอะรหัสอะไร เราอะรหัสอะไรน้องโอ้ เม้นดีๆหน่อยมาอะไรเว้ย เม้นดีๆหน่อยน้องเอ้ยเองเนี่ยเม้นไม่ได้เรื่องเลย รหัสอะไร เองทู่พี่ไม่ได้แล้วเองมันเนี่ยดูดิ อะไรอ่ะอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ เออ เอาเฮียอะไรมันยิงทีละนัด โอ้โปรไม่หยุดเลยเว้ย หยุดอะไรน้องอะหยุด ไปหนึ่งนะ โอเค อะไรคือรหัสอะไรอ่ะสื่อถึงอะไรอ่ะ รหัสอะไร งงนะ รำคาญผมรำคาญว่ะพูดไม่รู้เรื่องอ่ะเราเขียนไม่รู้เรื่องเลย งงอ่ะรำคาญว่ะ เอ้ามันคืออะไรละรหัสอะไรเราอ่ะ งงนะเนี่ย ไม่ไหวไม่ไหวเรียนหนังสือรู้เรื่องไหมเนี่ย ก็โดนเอาจริงไงโดนเอาจริงร่องกันใหญ่อุ้ยอักเอาเรื่องว่ะ เออ ดูเอาดูเอาดูเอาจริงพอเอาจริงร่องกันแค่นั้นแหละ เฮ้อ พอเอาจริงร่องกันใหญ่ โหคืออะไรมะ โหคืออะไรพี่เอาจริงไง ไป อุ้ยโอ้โห พอเอาจริงเดี๋ยวก็ร้องกันนะครับ เออ What the fuck เอา ตุ๋ยเฉ สู้ไม่ได้ตุ๋ยป่ะ ดูเอาจริงไงพอเอาจริงก็ร้องกัน อะไรลาดอะไรอ่ะไม่เข้าใจว่ะ โอ้แม่งกูโดน sniper สอยอีก เป็นหนึ่งนะ พี่ต้องหา แหล่งก่อน เอาเฮ้ยทางตันโอ้ อะไรคือจะร้อง <laughs> ไม่เราเพ้นอะไรเนี่ยอะไรคือจะร้องอ่ะ ไม่เข้าใจ อะไรคือจะร้องอ่ะไม่เข้าใจอ่ะ เขาสื่อถึงอะไรหรอ พี่อะไรอ่ะก็เอา กูเองเพื่อน โอ้ยโดนตุ๋ยโอ้โหแม่งปืนมันนี่โคตรโกงอ่ะดูปืนมันดิ โอ้โหลูกซอง ลูกซอง อะไรคือบ่อน้ำบ่อน้ำคืออะไรอ่ะ อะไรอ่ะ คอมเมนต์อะไรเนี่ย งงนั้นเนี่ย มาแล้วครับเจอเอาจริงไง ไปยึดจุด อะไรความแพ้แล้ว วัด เองเบียวอะไรวะ เองเบียวอะไรเนี่ย เองเบียวแล้วน้อง เองเริ่มเบียวแล้วตั้งใจเรียนเว้ยเองอย่าเบียวเยอะ เออ งงนะ งงนะ มาแล้วครับ โอ้โห ไปที่พี่ลง stream อ่ะเดี๋ยวมีปัญหาวะ